เผยข้อมูล Infinix Note 40 Pro ผ่านการรับรองจากกสทช ที่ไทยแล้ว เตรียมเปิดตัว Global เร็วๆนี้ ทาง Infinix เพิ่งจะเปิดตัวสมาร์ทโฟน Hot 40 Pro Free Fire Edition ที่เป็นรุ่นพิเศษไปไม่นานนี้เองครับ ล่าสุด Infinix Note 40 Pro ก็จะเป็นว่าที่รุ่นใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วครับ หลังจากได้ผ่านการรับรองจากกสทช ที่ไทยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟน Infinix Note 40 Pro โมเดล X6850 เป็นรุ่นที่ผ่านการรับรองในไทย ซึ่งสเปคต่างๆก็ไม่ได้มีระบุออกมานะครับ และยังไม่มีเผยออกมาด้วยนะครับในตอนนี้สำหรับ Infinix เตรียมที่จะเข้าร่วมงาน CES 2024 โดยการเปิดตัวเทคโนโลยี Air Charge ที่เป็นการชาร์จไร้สาย ซึ่งก็คือการชาร์จแบบไร้สายที่ไม่จำเป็นต้องให้ตัวเครื่องโดนกับแท่นชาร์จ ก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ครับ ส่วนข้อมูลของ Note 40 Pro ก็น่าจะมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ